ตัวเลขสวยงามนะเอามาฝากทุกคนในช่วงเวลานี้กันด้วยนะครับ งามๆนะครับเด่นๆนะครับงามๆนะฮะตัวเลข ส่องกันถึงที่นะฮะกับตรงคดต้นไม้นะฮะกลางป่าวันนี้เอามาฝากกัน ให้ทุกคนได้พิจารณาตัวเลขกันงามๆไปด้วย สำหรับสายสายมูนะ สายมูสายลุ้นนะฮะสายเสี่ยงโชคกันทีเดียวนะครับ ทักทายทุกคนทุกท่านครับบรรยากาศหนาวๆท่ามกลางป่าเขานะครับผมแอดมินแมนเออจานแมนนะครับทุกคนสามารถติดตามได้ในรายการนะครับล่าผีเลขได้เลยนะครับเลขลมนะครับธูปลมนะครับอ่าลมนะครับลมก็มาลมก็มา ลมก็มานะฮะสวยงามจริงๆอ่า ติดตามรับชมไปด้วยกันตรงนี้เลย เด่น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 โอเค อ่าเป็นยังไงลุยไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะฮะสู้ไม่สู้สู้แน่นอนนะครับ ใช่ไหม สู้แน่นอนอย่าท้อกันทีเดียวนะครับเอาตัวเลขไปฝากกันทั่วฟ้าเมืองไทยแบบนี้ตัวเลขสวยงามทรงคุณค่านะครับเอามาฝากกันถึงที่แบบนี้เสิร์ฟกันผ่านระบบไลฟ์สดเลย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าตัวเลขนะฮะ ตัวเลขแบบเอ่อ อะไรนะ ลืมลืมละลืมลืมละลืมลืมมันไอมีมีศัพท์ของมันอยู่นะฮะอ่าส่งถึงที่บริการถึงที่นะผ่านระบบไลฟ์สด ห้าจี นะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ตัวเลขชัดเจนนะฮะขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจไม่อยากพลาดกดติดตามไปด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์นะครับเอาตัวเลขกันไปคำว่าสาธุขอให้รวยทุกคนทุกท่านครับผมสาธุครับผม คอมเมนต์ว่าสาธุนะฮะขอให้รวยล้านนะครับสาธุสาธุสาธุครับ เอามา เน้นๆทีเดียว นี่เลยตัวเลขอยู่ในนี้ดูแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ